พ่อสอนให้ปิดทองหลังพระ ถ้าปิดไม่ทั่วพระจะงามทั้งองค์ได้อย่างไร ปิดด้านหลังมากๆ วันหนึ่งก็ล้นไปด้านหน้าเอง จริงหรือ ทำดีไม่มีใครเห็น ไม่เป็นไร ข่าวลือเกินจริงไม่แก้ก็ได้ คิดแบบนี้บางทีก็ไม่ถูก ลูกผู้ชายวัยหนุ่มติดตามพ่อแม่ไปทำงานในที่ห่างไกล อย่าว่าแต่คนจะเห็นเลย รูปภาพยังไม่ค่อยถ่าย ไปเรียนหนังสือวิชาทหารก็ไกลข้ามทวีป ในยุคโนโซเชียล ไม่ได้เซลฟี่ ไม่มีนักข่าวตามไปไลฟ์ ไปรบเป็นทหาร ไม่มีรูปเก็บไว้มากมาย วันนี้เมื่อถึงเวลาต้องรับภาระหนัก ก็ยังชอบปิดทองหลังพระอยู่เหมือนเดิม ความช่วยเหลือยามวิกฤต ช่วยทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำ